Your blood is mine. Blood is mine. Can't say no.
โอเค สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Sinestrea เหมือนเดิม แต่เป็นสายป่าครับผมนะ ซึ่งดูว่าผมนะ คลิปนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของป่าครับผมนะ ซึ่งมันจะสอนได้แบบยากนะทุกคนนะป่านี่เป็นตำแหน่งที่ผมบอกให้ว่า มันแบบมันพูดยากนะใช่ เพราะว่าช่วงหลังจากเราฟาร์มเสร็จเนี่ย มันจะยากตรงเดินเกมนี่แหละทุกคนนะ อันนี้จะแล้วแต่คนเล่นนะ มาเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า Sinestrea มันควรทำยังไงนะ แต่ความจริงมันก็เดินได้หมดละ โอเค ช่วงต้นเกมง่ายๆฮะ เราจะเริ่มเหมือนกับป่าทุกๆตัว ใช่ ทุกๆตัวแต่บางตัวก็ไม่ได้ดิ <laughs> อย่างเช่นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่ Sinestrea หนึ่งเลยเราต้องเริ่มที่ buff ฟ้า และเทคนิคการฟาร์มที่เร็วที่สุดก็นั่นแหละทุกคน คือกด skill 2แล้วก็ปา skill 2ใส่ creep ตัวอื่นฮะเนี่ย ง่ายๆ basic ฮะสำหรับ Sinestrea ฮะทุกคนทำได้ฮะเนี่ย ช่วงต้นเกมก็เท่านี้แหละทุกคนนะไม่มีอะไรบ้างฮะช่วงฟาร์มไปก่อนนะ แต่ถ้าขึ้น rank สูงๆผมบอกให้มันจะยากมากเลยทุกคนนะใช่ พวก rank con พวก rank อะไรขึ้นๆเนี่ยเพราะว่าเขาจะมาเวทป่าผมนะเพราะว่า Sinestrea หนึ่งเลย ต้นเกมช่วงฟาร์มมันจะแบบบางมากเลยทุกคนนะอ้าวแล้วตอนนี้เทนนั่นแหละ <laughs> เทนคือเขาไม่รู้เป็นไรผมนะเหมือนจะเข้าแต่ไม่เข้านะเมื่อกี้ ซึ่ง Sinestrea อ่ะอันนี้ผมจะบอกว่ามันใช้ประมาณช่วง Diamond ถึงประมาณ Commander ก็แล้วกันการเดินเกมเนี้ย ช่วง con ต้นๆก็พอใช้ได้นะ con 5ดาว10ดาวโอเค หลังจากเราฟาร์มเสร็จนะเราก็มาต่อกันที่เลนกลางของผมนะพยายามอย่าตายฮะและตอนนี้เหมือนกับฝั่งตรงข้ามที่ประมาทผมนะดูดิแต่ละองค์คือมันเวลไม่สี่สักตัวเลยฮะเราก็เก็บ double kill ไปได้นะ อันนี้ผมจะไม่แบบไม่ตีเติร์ดไม่ตีอะไรมากไปนะ ส่วนตอนนี้ผมว่าจะมาเอา dragon นะผมนะแต่เราต้องดูสถานการณ์ด้วยครับเพราะว่าตอนเนี้ยฝั่งตรงข้ามเจอเรา3 4 5 คนนะผมนะเนี่ยเราอย่าพยายามตายครับผมนะถ้าเราตายคือมันจะตายยากมากเลย ตอนนี้ผมดูจากสถานการณ์แล้วเราสู้ไม่ได้ผมนะเราต้องถอยออกก่อนแถมผนิตเราก็ใช้ไปกับช้างด้วย ดังนั้นเราก็ต้องเก็บช้างไปก่อนนะเพื่อได้กำไรโอเค เก็บช้างมาได้แถมเรามี punish ด้วยแถมป่าตรงเอ้ยแถมฝั่งตรงข้ามก็เห็นเราด้วยนะทุกคนนะผมเลยตัดสินใจเลยฮะ คือมาฟาร์มต่อฮะใช่ ฟาร์มเอาเลือดก่อนทุกคนเพราะว่ายังไงเราฝืนไปเราอาจจะเสียก็ได้นะทุกคน เสียทั้งคนเสียทั้งแบบ object ก็ได้นะแล้วก็ตั้งหลักก่อนฮะ เรามาเอาเลนบนดีกว่าผมนะเพราะเลนล่างมันดูเหมือนเพื่อนเราจะตีผมนะ เราอย่าไปช่วยนะเพราะว่าเลนล่างมันรู้แล้วว่าเอาเราเอาอะเลนบนเรายังมีซิลคอยช่วยผมนะ เดี๋ยวมันยังใช้ได้ผมนะเรียบร้อยฮะทุกคนเก็บมาได้ชิวๆแล้วเรามาดักฮะ แต่ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามนี่จะไปออที่มังกรผมนะเป็นไงบอกแล้ว เราอย่าพยายามฝืนมากครับผมนะเพราะฝั่งตรงข้ามมันรู้มากกว่าเราเอา object ที่เราพอวะคิดว่าไหวนะแต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าเอาก่อนนะ ตอนนี้ผมก็รอมาดักครับผมนะเป็นเวเลสครับผมนะ ผมว่าอย่าเพิ่งเอาดีกว่าเพราะว่า หนึ่งเลยมันยังแบบมี skill หนีครับผมนะเวเลส โอเคจังหวะนี้แหละมันมาไกลครับผมนะเราก็ใส่ไปก่อนฮะดูเหมือนว่าเวเลสเขาจะ skill ว่าทุก skill เลยนะมันนะเราก็ดึงเลือดมาเลยฮะไม่ต้องแบบท่ายากนู่นนะ ท่ายากที่แบบเอา skill 2ปาใส่มันยากเกินไปและเหมือนเพื่อนเราใส่ครับผมนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝั่งเราได้เสียเปรียบผมก็เสียเปรียบเหมือนกันฮะแล้วก็ถอยมาก่อนฮะ แต่เพิ่งใส่มาผมนะ แต่เหมือนลูกเขาจะสวนผมนะแต่ผมตัดสินใจไม่เอาผมนะเพราะว่าลูกมันแบบช่วงต้นเกมลูกมันก็เก่งเหมือนกันนะผมนะ late game ก็เก่งเหมือนกัน แต่เราก็เลือดบางด้วยฮะทุกคน damage ลูกก็นั่นแหละ หลังจากเราฟาร์มเลือดจากคลิปเสร็จก็ผมนะเราก็มานี่นะผมมาเอาป้อมกลาง object ก็ได้ฮะแต่เราเอาป้อมดีกว่าเพราะ object เราตายหมดแล้วผมนะแต่พยายามอย่าประมาทฮะ แถมตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมันไล่เรามาแล้วผมนะซึ่งผมเป็นป่าผมก็น่าจะไหวครับผมนะตอนนี้ ในการใส่ให้ผมนะเราน่าจะไหวแล้วเนี่ยครับผมนะ skill แบบการปามีดคือมันต้องแม่นครับผมนะไปเก็บนาฬิกามาได้ฮะ คือซินเทีย skill ไอ combo burst เนี่ยมันต้องแบบ มีไอทักษะนะอ้าวแล้วเจอช้างครับผมนะก็เสพช้างมาได้ถือว่า easy ฮะและไฮยาเตะนะตอนนี้ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งห้ามครับผมนะเพราะว่า skill เราหมดทุกคนนะทั้ง skill 1 skill ulti ด้วยนะ ให้เราเดินอ้อมดีกว่าทุกคนเพราะว่าถ้าเราเข้าไปตรงๆไฮยาเตะเขาไข้เราแน่คนนะ ฝั่งเราก็ถือว่าเล่นดีครับผมนะ เนี่ยให้เราอ้อมมาเลยทุกคนนะรอให้จังเวไอ้ไฮยาเตะมาผมนะ โอเคเรียบร้อยฮะเสร็จแล้วผมนะ เรียบร้อยฮะเนื่องจากเวลเรานำด้วยผมนะก็ไม่ต้องใช้ step หาเทพวะ ดึงเลือดคืนมันก็สร้าง damage ผมนะแต่มันจะสร้าง damage น้อยกว่าการที่แบบปา skill 2ใส่นะ ถือว่า save เราก็แล้วกัน save เราไว้ได้ โอเคหลังจากนี้เราก็เวทป่าผมนะพอมีเวลาเวทได้ก็เวทไปเลยฮะเพราะว่าเกมนี้เราได้เปรียบชิบหายเลยทุกคนดูดิ นะตอนนี้ผมเห็นฝั่งตรงข้ามมันอยู่เลนบนเยอะผมนะผมก็เลยมาดันป้อมครับผมนะและนี่ดู step การปาท่า2ครับผมนะเนี่ยเห็นไหมดูดิไฮติกกับตัวเย่ครับผมนะ คือเป็น damage combo ที่แบบมันตายตัวยากผมนะตัวเนี้ย เนี่ยคือแบบเราพยายามเก็บ stack จากป้อมผมนะแล้วก็ปาใส่เลยฮะเนี่ยแบบนี้เลย แต่มันก็จะยากๆหน่อยนะเราดูผมนะตอนไหนจะมานันตยาหรือไฮยาเตะเนี่ยไฮยาเตะมาแล้วก็ไปผมนะเป็นไงเรียบร้อยโอ้โห หายนู่นนะไฮยาเตะหายแต่ขั้นนันตยาก็ดูเหมือนเขาเล่นไม่เป็นนะทุกคนนะดู <laughs> แบบตอนนี้คือมันง่ายชิบหายเลยทุกคนนะเอาความจริงแถมไม่อยากจะเหยียดฝั่งตรงข้ามนี่นะเพราะว่าบางครั้งผมก็แอบคิดนะว่ามันเขาเป็นบอทหรือเปล่า ดูดิดูการเดินการเล่นของเขาดูดิทุกคนมันแปลกๆทุกคนนะ แต่ไม่ใช่บอทนะเกมนี้ไม่ใช่บอทแน่นอนผมการันตีเลย ว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเก่งนะแต่ผมบอกว่าน่าจะเจอคนไม่เก่งดีกว่านะแต่ผมเล่นมันเนี่ยผมก็ว่ามันเป็นช่วง re-rank เลยนะทุกคน ผมว่ามันแปลกๆ <laughs> เกมนี้มันแปลกๆโอ้ยตายตายผมจะไอตานี้ก็ถือว่าเป็นตาที่ง่ายๆผมนะ easy มากเลย ดูดิ21-1ทุกคนถ้าแพ้มาโดนพลิกมาผมบอกให้ผมนอนไม่หลับแน่นอนเกมนี้ ก็เป็นแมตช์โทเซ่ไปแล้วกันดูดิไฮเตะเกือบตุยผมนะ โอเคเอาแล้วรู้ผมนะรู้เขาเล่นไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ก็เขาน่าจะหมดหวังหรือเปล่าผมนะที่มันนั่นแหละทุกคนนะ24-1อ่ะ เราสามารถจบบ้านตอนไหนก็ได้นะเนี่ยซิลก็เหมือนจะจบนะ แต่สำหรับผมที่ตอนนั้นว่าคนยิงต้องสามบอมง่ายๆอ่ะ ประมาณนู้นนะเลินเล่อผมนะ เอาความจริงมันถ้าไม่ติดว่าอันนี้เป็น rank Diamond เนี่ยผมจบไปนานแล้วนะ ผมก็พยายามคิดว่าตัวเองชนะแล้วนะเพราะว่าของเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามเยอะเลยคนนะฝั่งตรงข้ามป่ามันแค่เวล9เองทุกคนดูดิฝั่งเราเวล10ไปแล้วอ่ะ10 11ไปแล้วอ่ะฝั่งเราอ่ะ คิดเอา <laughs> ถ้าแพ้มาคือเรานอนไม่หลับแน่นอนทุกคนนะ เราก็มาเก็บฝั่งตรงข้ามปิดท้ายป้อมผมนะ น่าจะจบได้แล้วมั้งเพื่อนเอ้ย แต่ดูเหมือนเราก็ต้องใส่เรื่อยๆฮะดูดิ อันนี้ไม่ใช่บอทนะบอกไปมันไม่ใช่บอทแน่นอนดูจากทรง ถ้าบอทนี้มันต้องแบบดันแต่ป้อมอ่ะทุกคน แต่ก็นั่นแหละนะกูเหยียดไปแล้ว <laughs> กูเหยียดไปแล้วช่างมันช่างมันเกมนี้คือมันง่ายจริงกว่านะง่ายเกินไปด้วยซ้ำอะแต่มันก็เป็นเหตุมาจากเพราะ timing เราด้วยทุกคนนะการเล่น timing อันนี้มันสอนกันไม่ได้ทุกคนนะ timing การตัดสินใจอะไรเงี้ย คือมันสอนกันยากทุกคนนะผมรู้ว่าทุกคนต้องการดูแบบนี้ว่าเฮ้ยตอนนั้นเราต้องตัดสินใจยังไงผมต้องขอไปด้วยว่าที่ผมสอนไม่ได้จริงมันแล้วแต่ประสบการณ์ของผมนะ ใช่ประมาณนี้แหละนะการเดินเกมก็ไม่มีอะไรมากผมนะ เกมนี้เกมง่ายๆฮะเกมที่เรานำด้วยซ้ำนะดูดิโอ้โห28-1ทุกคนให้ตายเถอะ โอเคเกมที่2นี้เป็นเจอกับลินดิสครับผมนะโอเคซิเนเทียหลายคนไม่ชอบนะตัวลินดิสเนี่ยมันแก้ทางเราเยอะมากเลยแต่ตอนนี้ดูแค่โล่แล้วก็นั่นแหละนะ <laughs> ดูก่อนว่าโล่เขาตึงหรือเปล่าตอนนี้ โอเคนะทุกคนนะอันนี้เหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะช่วงต้นเกมเราก็ฟาร์มใช่แต่อะที่ผมพูดยังไม่จบเกมที่แล้วคือ1ช่วง Commander ถึงแบบ Supreme หรือไม่ก็คอนสูงๆน่ะ20 ดาวขึ้นเขาจะไม่ให้ซิเนเทียฟาร์มฟรีทุกคนใช่ คือผมเล่นบ่อยมากตอนพวกคอนต้นๆถึงคอน20 ดาวอ่ะมันจะมาโดนเวทมากคนซิเนเทียมันจะเป็นป่าที่โดนเวทง่ายมากทุกคน เอาความจริงนะมันโคตรง่ายเลยทุกคนเพราะว่าเราต้องเสียเลือดดูดิแค่นี้ก็ครึ่งหลอดแหละถ้าเจอแบบตัวโหดเวทผมว่าเราไม่รอดนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราต้องแย่งปูกับแรดผมนะเนี่ยเรียบร้อย แล้วเหมือนแรดเขาจะไม่ยอมผมนะดูดิ <laughs> ช่วงต้นเกมคือแรดเขาเอามากเลยทุกคนนะเนี่ยใส่เรายับเลยจนเราเกือบตายนะแต่ไม่ต้องห่วงเราเป็นซิเนเทียเรียบร้อยฮะ easy เก็บแรดมาได้ถือว่าเป็นค่าขนมกันแล้วกันช่วงต้นเกม โอเคเราตีเสร็จแล้วก็เราก็ไปฟาร์มเหมือนเดิมฮะ กลับไปฟาร์มแดงแล้วก็เก็บฮิว mage มาด้วย mage คงเขาว่า เขาคงไม่ด่าอะไรเราหรอกมั้ง หลังจากเราตีแดงเสร็จแล้วก็มาเติมเหมือนเดิมฮะเหมือนกับแรดเขาประมาทฮะตอนนี้ <laughs> แรดเขาคือมันห้ามเลยนะเนี่ยแล้วก็เทคนิคหนึ่งเลยฮะเทคนิคการดึงเลือดผมนะเห็นไหมเมื่อกี้ที่แรดเขากดฮิวอย่างเงี้ยแล้วเรากดดึงเลือดคืนเนี่ยเป็นเทคนิคที่ผมควรบอกว่ามันสำคัญอยู่นะเทคนิคนี้มันช่วยให้แบบตัดฮิวฝั่งตรงข้ามได้หมายถึงฮิวเลือดนะ แล้วตอนนี้เทนเขาบุกแล้วผมนะโอ้และแรดมาด้วยผมนะ ดูเหมือนแรดเขาจะห้าวด้วยแต่เราเพิ่งใช้บัตรเซนซล่าผมนะเรียบร้อยนี่ฮะใช้ตอนนี้เลยฮะมันจะรีด damage ได้ดีขึ้นนะผมนะแล้วตอนนี้จังหวะนี้จังหวะสวยผมนะเรียบร้อยฮะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าแบบทุกคนเห็นทันไหมว่าลีดิสมันแปลกๆนะเอาความจริงก็งงเหมือนกันว่าลีดิสเขาเล่นอะไรเมื่อกี้ คือมันยืนอยู่เฉยเลยนะทุกคนไม่เดินเลยไม่กดแอนะล็อกเลย โอเคเรามาฟาร์มมังกรต่อผมนะเมื่อมีโอกาสเราต้องถ่ายเทผมนะเอ้ยเราต้องคว้ามาได้นะ เราต้องคว้าฮะเมื่อมีโอกาสโอเคเราก็ดึงเลือดคืนนะอย่าทำแบบปลายมีดนะไม่งั้นเราตุยแน่นอนโอ้แต่แล้วนี่ก็เกือบได้เรานะโอเค ถ้าได้นี่กูฆ่ามึงแน่แล้วนะ โอเคเรารอไปก่อนนะแล้วแรดดูเนียนจะเข้าเอลสูฮะโอ้โหแต่โดนเราครับผมแต่ไม่ต้องห่วงฮะเราสวยฮะโอเคถอยมาก่อนฮะทุกคนเพราะว่าเลือดเราน้อยมากเลย ซึ่งตอนนี้ผมเล่นแบบซินเทียสายแรง แรงเลือด <laughs> ตายแล้วลิ้นพันด้วยกันนะช่างมันก่อน เราเพื่อนเขาคุยก่อนนะเอ้ยเพื่อนเขาบวกกันก่อนนะทุกคนโอเคแล้วก็เข้าที่หลังฮะไม่ต้องรีบฮะซินเทียเราเป็น assassin ไม่ใช่ fighter เรียบร้อยฮะได้ไปที่หนึ่ง แล้วก็โอ้อันนี้ไม่น่าได้ผมนะ การเลี้ยงเลือดเนี่ยผมว่ามันก็สำคัญอยู่นะในซินเทียในเกมที่ไม่เจอตัว burst อะนะ บอกไปเลยในเกมที่แบบเราชนะแล้วก็เราแบบไม่เจอตัว burst เยอะๆเช่นพวกลิงอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยงได้นะ แต่ตอนนี้ผมพยายามแบบทำตัวประมาทให้ผมนะเนี่ยล่อรอผมนะเรียบร้อย เจอเราหลอกไปแล้วก็ burst ผมนะเรียบร้อยฮะส่วนไอ้นี่ไม่ตายก็ผมนะมันดวงดีชิบหายเลยครับไอ้ อะไรลืมแล้ว <laughs> ลืมชื่อมันทุกคนนะ จำไม่ได้แล้วโอเคแต่สลิมเขามาผมนะผมก็เลยเปิดไปเลยฮะเพราะว่าไม่เรานำฮะแต่สลิมเกินคาดผมนะพุ่งเข้ามาหาเอลสูทุกคนโอ้โหเกินคาดมากแถมทีมเราก็เก็บแรดมาได้ฮะโอ้โหตึงมากผมนะเกมเนี่ย เกมนี้คือก็บวกกับทีมเลยฮะ ทีมเขาก็เล่นตึงจริงๆ โอ้โหแต่ลิมิตเขาผมนะ ตอนนี้ทีลิมิตเขามาฟาร์มฟ้าแล้วก็ใส่เลยฮะ คือรู้ว่าดูดิทุกคนลิมิตมันแปลกมากทุกคนมันแป้งๆอ่ะเหมือนกับเล่นไม่เป็นทุกคนนะดูดิเรียบร้อย คือ <laughs> รังแกเขามากเลยทุกคนถ้าจะเล่นไม่เป็นจริงๆฮะดูจากโล่และดูเหมือนจะหัดเล่นด้วยซ้ำแบบประเด็น โอเคเราก็มาดันไม่ใช่มาฟาร์มต่อฮะเมื่อสงบเราลบเอ้ยยามสงบเราฟาร์มยามศึกเราลบ หาคำคมจากคุณ PJY นะ แต่ผมคิดว่าผมว่าจะเอาเลนบนด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เงินเรานำเยอะมากเลยทุกคนเราเป็นตัวที่แบบเป็นบอส map แล้วตอนนี้ง่ายๆซินเทียของเราตอนนี้เป็นบอส map เรียบร้อย เนี่ยเราก็เอาอีต้าป่ะใช่ไหม <laughs> จำชื่อไม่ได้ไม่ได้เล่นนานพวกนี้แล้วก็น่าจะได้ง่ายครับเพราะว่าซินเทียมันชนะแทงทุกตัวอยู่แล้วใช่ โอเมนเท่าจริงๆนะถ้าใครเล่นซินเทียเป็นผมว่าก็สู้ไม่ได้นะ <laughs> แต่ตอนนี้ผมเห็นแรดมันเขาเรียกโลผมนะเพราะว่าได้บวกกับคิกซี่มาแล้วหรือเปล่า ผมว่าน่าจะใส่แรดได้ฮะโอ้โหแต่เขาไว้ตัวทันผมนะจึงทำให้ผมเกือบตุยเย่ใช่ เมื่อกี้ถ้าแบบถ้าไม่ติดว่าห้อยพาร์ทเนี่ยผมว่าน่าจะตายไปแล้วนะ <laughs> เกี่ยวอะไรกับพาวะ โอเคเลนบนก็โดนกดนะผมไม่เกี่ยวแล้วกัน ผมมาดันป้อมดีกว่าฮะเลนบนผมว่าน่าจะไหวมั้งแต่มาหลอดเขาเล่นแปลกๆนะเลนบนดูดิ มันก็ถอยมันเลือกเกินนะมันแป้งๆนะมาหลอดตัวเนี้ยหรือว่าครูเขาเข้าวะทุกคนนะช่วงที่ผมเล่นนี่เป็นช่วงที่บ่ายๆแล้วนะทุกคนนะ ถ้าใครเปิดเทอมก็รู้ว่าครูเข้านะ ความจริงทีเนี้ยผมว่าจะมาเอา dark เว้ยแต่เห็นลินิสอยู่เลนบนผมก็เลยรอ combo ดังผมนะ รอปาเมใส่แล้วก็ ulti เลยผมนะเป็นไงโอ้โหเป็น combo ที่แบบ นานๆครั้งจะได้ผมนะ combo เนี้ยเป็น combo ปามีดที่แบบคือ skill 2ซินเทียนะผมจะบอกให้ว่ามันได้หลายอย่างอะผมบอกไปละ แถมมัน combo ได้หลายท่าทางเลยผมแบบปาใส่มั่วๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ปาบวก ulti อะไรเงี้ย แต่บางครั้งมันก็ทำยากนะแล้วเจอแรดก็ผมนะ คือแรดเขามันจะแบบ มาดักเอาเราผมนะแต่ไม่น่าได้ผมนะเรียบร้อยฮะซึ่งจะมาลาดป่าได้ไงและเก็บแรดมาได้ฮะโอ้โหเป็นของแถมนะเนี่ย <laughs> ของแถมนะคุณแรดเนี่ย ตายเอาตายเอาเลยเกมเนี้ยโหดูดิทุกคนฆ่าไป10 ตัวแล้วเฮ้ยทุกคนอันนี้เล่นกับคนจริงนะอย่ามาบอกว่าอุ้ยมึง rank กากอะไรเงี้ยเฮ้ยเอาหน่าน้อง rank กากกับวันแบบ ยังหยดให้หน่อย <laughs> ยังหยดให้หน่อยนะก็ถือว่าเรา re-rank ไง re-rank แล้วลินิทเอาลินิทดูดิทุกคนดูลินิทเขาเล่นดูเขาเล่นไม่กด ulti ด้วยซ้ำโอ้โหมันแป้งๆอะ <laughs> แป้งๆแต่เขาเป็นคนอยู่นะเขาแบบเล่นเป็นผู้เล่นจริงๆนะ เฮ้ย แต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยคุยก็เคยเล่นเป็น supreme อะไรเงี้ย แต่แบบฝั่งตรงข้ามมาเยอะฮะแต่ไม่กลัวฮะเพราะว่ามันมีแต่เลือดฮะแถมของเรานำผมนะดูดิ11-8อ่ะเรายื้อได้ยาวๆเลยทุกคนดูดิ <laughs> ไม่จะชนะอยู่แล้วอ่ะบางครั้งน่ะ โอ้โหแต่แรดเขามาฮะจังหวะนี้เรารอดผมนะกดบัตรซันซาร่าได้ทันแต่ความจริงเมื่อกี้ไม่กดเราก็รอดนะ คือตอนนั้นอ่ะผมเสียดายบัตรซันซาร่าผมเลยที่แบบกดไปมั่ว เสียดายมากเลย แต่ช่างมันก่อนนะตอนนี้ เราดูไปก่อนนะเรื่องเกมเพราะว่าหนึ่งเลยเราพยายามอย่าพลาดอย่าตายฮะ แต่เพื่อนเราเข้าเยอะเลยนะผมนะ เนี่ยเราพยายามตีไปผมนะแล้วกด skill 2ไปใส่ด้านหลังผมคาลินมาได้โหรายการแรนะผมนะ ก็สุดจริงๆว่ะพวกนี้ ใส่กันยับๆเลยทุกคนนะทีมเรา ก็จริงอ่ะตอนเราแบบได้เปรียบเราต้องเอาผมนะดิเอลสูยิงปุ๊บมันก็แม่นเอ้ยมันก็เจ็บนะผมโอ เคประมาณนั้นแหละเกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเยอะผมนะผมว่าน่าจะชนะชิวๆหลอกมั้ง <laughs> หลอกมั้งนะถ้าผมไม่ประมาทนะโอเคได้เคลียร์มาแล้วก็ถือว่าเราเริ่มเก่งมาแล้วแล้วยิงอีต้าไปเลยฮะแล้วก็ดึงเลือดผมนะเนี่ยเป็นแบบการเล่นแบบง่ายๆฮะ basic ฮะสำหรับซินเทีย ในช่วงอะไรนะ <laughs> ช่วง Diamond กับ Commander นะแล้วก็มาตีให้ผมนะรอ combo ฮะแล้วเป็นแรดผมนะมาแล้วก็ใส่กับแรดเลยฮะแต่ผมดูเหมือนจะประมาทแรดเกินไปฮะไม่ได้ประมาทแรดฮะประมาทป้อมของผมนะตายไป shutdown เสียดายมาก และแน่นอนฮะป่าที่ดีเราต้องฟาร์ม object ครับผมนะคือความจริงผมบวกลืมฟาร์ม object เลยนะแต่ดูเหมือนตานี้แรดเขาเริ่มตึงแล้วผมนะดูสกอร์ผมนะ24-8และแรดเขาเริ่มเอาจริงครับผมนะผมก็เลยออกตัวมาเลยฮะอย่าไปกลัวฮะทุกคนเป็นตัวเปิดเลยฮะตัวไหนแปลกๆผมต้องฆ่ามันก่อนฮะดูดีและเกือบตุยเย่ผมนะเราทำท่าเป็นถอยผมนะแล้วก็มาสวนต่อเลยผมนะเราไหวผมนะเพราะว่าเราเวลนำผมนะเรียบร้อย แล้วก็อีต้าเป็นหนึ่งตัวโอเคเรียบร้อย <laughs> ง่ายๆฮะอาต้าไม่ใช่อีต้าจำชื่อได้แล้วโอ้โห แล้วก็ลินดิสครับผมนะเป็นตัวที่อ้าวไงจ๊ะพ่อหนุ่ม คือแบบลินดิสตานี้คือเล่นไม่เก่งจริงๆและโดนเพื่อนเราปิดครับผมนะไม่น่าจะรอดไปป่ายฮะ โอเคตอนนี้ก็ถือว่านั่นแหละ เอาแล้วชิวๆเราก็มาเอา Dark ก่อนนะ Dark Slayer พยายามเก็บ object ไว้เยอะๆฮะตอนเกมนำนะวงเล็บตอนที่สงบด้วย และแน่นอนครับทุกคนนะเราก็ต้องมาดักครับผมนะดักใครก็ได้ฮะที่มาตอนนี้เพราะว่าฝั่งเราเอ้าเจอกับสลิมครับผมนะ สลิมเขาน่าจะไม่รอดฮะน่าจะไม่มี flick ด้วยฮะโอ้โหแต่เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เราคำนวณ damage พลาดทุกคนนะได้เสีย kill ไปความจริงควรตายด้วยซ้ำนะ แต่แรดคือเขาเอาสุดจริงครับผมนะแล้วโดนเพื่อนเราปิดหรือเปล่าแหละลินดิสก็ประมาทอีกแล้วครับผมนะเสร็จเราเป็นหนึ่งคนคือเมื่อกี้เห็นไหมทุกคนนะโอเคเพื่อนเราเก็บมาได้แล้วเหลือโซ คือเมื่อกี้ที่ผมแบบเสีย kill ไปนะคือหนึ่งเลยผมคำนวณ damage พลาดครับผมนะนี่แหละเป็นหนึ่งในเหตุผลที่แบบคนเขาเล่นเซียนเทียยากครับผมนะคือการคำนวณ damage ครับผม อันนี้มันยากตัวไหนที่ผมจะบอกช่วงที่แบบผมสอนทีเนี้ยแบบโดยตรงกันแล้วกัน ในคลิปที่แบบผมสอนเซียนเทียแบบจริงๆอ่ะว่าการคำนวณ damage เนี่ยมันช่วยอะไรอยู่กับเราอันนี้แหละ เราต้องคิดให้ดีครับเพราะว่าหนึ่งเลยตัวน้องเขาบางมากครับผมนะคนจริง ในเพื่อนมึงกะเอาครับป้อมเลยเหรอเพื่อนเอ้ยเจ้าเพื่อนเรียบร้อยฮะโอเคประมาณนี้แหละเกมนี้ก็ สองเกมนี้ทุกคนดูเหมือนจะง่ายนะแต่มันแลกมาจากที่ผมต้องเดินเกมเร็วผมนะใช่ คือ2เกมนี้ทุกคนก็เห็นว่าผมเป็นตัวที่แบบเดินเกมเร็วมากเป็นตัวเดินเกมของเกมได้ซ้ำอ่ะสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเรียบร้อยฮะลอง Diamond 3โอ้ยตายนะตายแล้ว คนจะด่าเนี่ยโอ้ยพวก Diamond อะไรเงี้ยมาทำคลิปโชว์แต่ช่างมันเถอะทุกคนนะมันก็เก่งๆอ่ะ มันทีม5 solo rank อ่ะทุกคน โอเคนั่นไงว่าแล้วมาหลอดเขา AFK ผมนะผมขอกดอันนี้ก็แล้วกันรายงานกันแล้วกันถึงแม้จะชนะแต่คุณก็นั่นแหละถ้าเราแพ้มาเราก็จะหัวร้อนทุกคนนะ กดไว้เป็นบทเรียนนะผมนะ